สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับครูกฤษณา Tirodrum นะคะ หรือครูพัฒน์นั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการใช้งานกลุ่มคำสั่งพื้นฐาน หรือที่เขาเรียกว่า Basic Tab นั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราไปดูกันก่อนนะคะว่าจุดประสงค์การเรียนรู้เรามีอะไรบ้างนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของเรานะคะก็คือ 1. นักเรียนสามารถอธิบายกลุ่มคำสั่งพื้นฐาน Basic Tab ได้นะคะ 2. นักเรียนสามารถใช้งานกลุ่มคำสั่งพื้นฐาน Basic Tab ได้นะคะ 3. นักเรียนเห็นความสำคัญและประโยชน์ของการใช้งานกลุ่มคำสั่งพื้นฐาน Basic Tab นะคะ เรามาดูนะคะส่วนของการใช้งานกลุ่มคำสั่งพื้นฐานนะคะ ก็คืออันแรกเลยนะคะ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือมี Basic Tab ซึ่งมีแท็บมากมายนะคะ เดี๋ยวเราจะไล่เรียนไปทีละแท็บนะคะ วันนี้เรามาดูที่ Basic Tab ก่อนนะคะ เมื่อนักเรียนกด Basic Tab ตรงนี้นะคะอันนี้คือ เมนูนะคะ ตัวแท็บต่างๆที่ใช้ในการเขียนโปรแกรมนะคะ มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 8 แท็บด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าในแต่ละคำสั่งหรือแต่ละ ตัวใน Basic Tab เนี้ยทำงานอย่างไรกันบ้างนะคะ ค่ะเรามาดูอันแรกกันก่อนเลยนะคะ อันแรกนะคะก็คือ LED 16x8 ถ้าภาพแบบนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า LED ก็คือจุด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 ตรงนี้นั่นเองจุดจุดจุดตรงนี้นั่นเองที่ทำให้เกิดไฟติดนะคะ เกิดไฟติด นักเรียนจะสังเกตเห็นได้จากป้ายหน้าโรงเรียนหรือป้ายเชียร์คอนเสิร์ตนั่นเองนะคะ ก็คือ กำหนดการแสดงผลบนหน้าจอ นักเรียนอยากจะกำหนดตรงไหนก็ได้นะคะ อันนี้เป็นขนาด 16x8 นะคะ อันนี้คือ 8 นะคะ คูณ 16 ไปทางนี้นะคะ ตามตำแหน่งที่ต้องการโดยการกดจุด ถ้านักเรียนกดนะคะ ก็จะเป็นสีแดงนะคะ ตามที่นักเรียนกดนะคะ ในตำแหน่งที่เลือกนั่นเองนะคะ นักเรียนสามารถที่จะกดให้เป็นตัวอะไรก็ได้นะคะ นี่ก็คือป้าย LED 16x8 นั่นเองนะคะ ต่อมาเรามาดูคำสั่งต่อมานะคะคำสั่งต่อมาก็คือ ภาษาอังกฤษจะบอกว่า clear LED 16x8 ถ้า clear แปลว่าอะไรคะ ล้างใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นล้างก็คือลบข้อความบนหน้าจอนะคะ เพื่อ clear เพื่อที่จะขึ้นข้อความใหม่นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ LED 16x8 2 char LED ก็คือแสดงผลจากที่จอ LED เหมือนเดิม 2 ก็คือ 2 char ก็คือ 2 ตัวอักษรนั่นเอง มันจะแสดงแค่ 2 ตัวอักษรเท่านั้นนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือการแสดงตัวอักษรบน จอแสดงผลนั่นเองเพียง 2 ตัวอักษรเท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะต่อมา LED 16x8 scroll เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ แต่ต่างกันด้านหลัง scroll แปลว่าอะไรคะ scroll scroll แปลว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ scroll แปลว่าเลื่อนนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือจะเป็นการแสดงตัวอักษรวิ่งบนหน้าจอแสดงผลนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็น LED เห็นไหมคะ LED 16x8 scroll อีกแล้ว แต่มีเพิ่ม when ready when ready แปลว่าอะไรคะ เมื่อพร้อมถูกต้องนะคะ เมื่อพร้อม แสดงตัวอักษรวิ่งบนหน้าจอแสดงผล และวิ่งจนครบตัวอักษรที่กำหนด จึงจะทำคำสั่งอื่นก็คือ เมื่อพร้อมแล้วจะวิ่งนักเรียนจะใส่ตัวอักษรกี่ตัวก็ได้ มันจะวิ่งจนสุดก่อน เราจะสังเกตเห็นป้ายไฟไหมคะ เห็นไหมป้ายไฟจะวิ่งวิ่งไปจนถึงตัวสุดท้าย แล้วก็จะวนกลับมาใหม่ อันนี้ก็คือจะใช้คำสั่งนี้นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ delay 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 แปลว่าอะไรคะ delay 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 ก็คือการหน่วงเวลาใช่ไหมคะ การหน่วงเวลา หน่วงเวลาว่ากี่วิให้เราหน่วงเวลาเป็นวินั่นเองนะคะ เราสามารถหน่วงเวลาได้นะคะ ก็คือการหน่วงเวลา การทำงานตามที่กำหนดเป็นวินั่นเอง สมมตินักเรียนบอกว่าอยากให้ขึ้นตัวนี้ 2 วิ แล้วค่อยขึ้นตัวนี้ 2 วิ ตัวนี้นั่นแหละค่ะ ที่จะใช้ในการหน่วงเวลานะคะ ต่อมานะคะตัวนี้ forever ถ้า forever นักเรียนจะแปลว่าอะไรคะ ตลอดไปใช่ไหมคะ ตลอดไป แต่ในคำสั่งของการเขียนโปรแกรม forever เราจะบอกว่าวนทำงานซ้ำไปเรื่อยๆ นั่นเองนะคะ ก็คือการวนทำงานซ้ำไปเรื่อยๆนะคะทำไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะ ต่อมาค่ะ ตัวสุดท้ายของเราก็คืออะไรคะอันนี้นักเรียนจะยังไม่ทราบนะคะอันนี้จะเป็นตัวที่เราจะใช้แสดงข้อความที่กำหนดบนจอแสดงผลนั่นเอง จะทำงานร่วมกันตัวนี้นะคะ จะทำงานร่วมกันกับตัวนี้นะคะ LED 16x8 นะคะ หากนักเรียนใส่ชื่อของตัวเองไป อย่างเช่นสมมติว่า hello world ใช่ไหมคะ ถึงตัวนี้ ถ้าเอามาต่อกันนะคะ มันจะวิ่งจนสุดทาง แล้วถึงจะวิ่งกลับมาใหม่นั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูจะลองพาทำ Simulator นะคะ ใน Simulator คำสั่งง่ายๆ เป็นชื่อเล่นของตัวเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าทำอย่างไรไปดูกันเลย ค่ะ แล้วเราก็มาดูกันนะคะว่าวิธีการเข้าไปเขียนโปรแกรมนะคะ ด้วยการผ่าน KidBright Simulator มีวิธีการเข้าอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นนะคะให้นักเรียนเข้ามาที่ Google Chrome ก่อนนะคะ ก็คือจะเป็น Google Chrome หรือจะเป็นตัว Browser Edge ก็ได้นะคะ แล้วให้นักเรียน search เข้าไปนะคะว่า KidBright อันนี้คือคุณครูเคย search อยู่แล้วนะคะ มันก็เลยขึ้นนะคะดูนะคะนี้ ครูก็จะบอกว่า KidBright Simulator นะคะ ก็คือคำนี้นั่นเองนะคะคำนี้นั่นเองนะคะ ให้นักเรียน search ตามนี้เลยนะคะ search ตามนี้ใช่ไหมคะ เมื่อ search มาเสร็จปุ๊บ นักเรียนจะเห็นเลยค่ะว่าเว็บแรกที่เรา search จะมีต่อคำว่า Simulator นะคะ นักเรียนดูนะคะ เราจะมีคำว่า Simulator ให้นักเรียนคลิกเข้าไปนะคะ เมื่อนักเรียนคลิกเข้าไปแล้วนะคะ นักเรียนจะเห็นหน้าตาโปรแกรมโดยที่ไม่ต้องติดตั้งเลยใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะนี้นักเรียนก็เข้าถูกแล้วนะคะ เรามาดูนะคะว่า Basic Tab เห็นไหมคะ ที่คุณครูสอนไปขั้นต้นเมื่อกี้นะคะว่ามีครบทุกองค์ประกอบของเราไหมใช่ไหมคะ อันนี้นะคะ นี่ก็คือ Basic Tab นั่นเองนะคะ ก็คือมี LED 16x8 Clear LED LED To Char LED Score อันนี้ตามที่คุณครูได้สอนนักเรียนไปนะคะวันนี้เรามาดูกันก่อนเลยนะคะว่า เราจะสร้างชื่อเรา ชื่อเล่นเรานะคะ แล้วให้ขึ้นตัวอักษรทีละ1ตัว โดยใช้ป้ายไฟ LED 16x8 เราจะมีวิธีการอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อันแรกใช่ไหมคะ ที่คุณครูบอกว่า ทำงานวนซ้ำเราต้องใช้คำสั่งไหนเอ่ย ทำงานวนซ้ำ วนซ้ำคือทำเรื่อยๆใช่ไหมคะ ก็คือคำว่าตลอดไป ตลอดไปนำมาวางได้เลย อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่การทำงานของเรานะคะ นักเรียน ตรงนี้นักเรียนสามารถที่จะทำงานได้หมดเลยนะคะ อันนี้คือสามารถย่อขยาย เห็นไหมคะ ย่อขยาย ย่อขยายเมนูของ ย่อขยายพื้นที่การทำงานของเรานะคะ ตัวนี้ก็คือจัดให้ งานของเรามาอยู่กึ่งกลางนะคะ เผื่อบางทีเราก็ขยับไปขยับมานะคะ เมื่อเราได้ forever มาแล้วใช่ไหมคะ ครูบอกว่า ครูต้องการให้ไฟเนี่ยมันขึ้นเป็นตัว P โดยเกิดจากการเราวาดเอง คุณครูจะต้องใช้คำสั่งอะไรคะ ในตรงนี้ครูต้องใช้คำสั่งอะไรคะ คำสั่งอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ก็คือ LED 16x8 นักเรียนก็คลิกปุ๊บ ลากมาเลยค่ะ ลากมา ถ้านักเรียนลากมาแล้วมันใส่ด้วยกันได้พอดี มันจะเป็นสีเหลืองแบบนี้ เห็นไหมคะ มันจะเป็นสีเหลือง นักเรียนวางไปเลยค่ะ วางไปเลย คุณครูให้นักเรียนทำเป็นตัวอักษรตัวแรกของชื่อนักเรียน สมมุตินะคะ ของครูพัฒน์นะคะ เป็นอักษรตัวแรกก็คือตัว P นั่นเองนะคะ ตัว P นั่นเอง ก็คืออันนี้ก็แล้วแต่นักเรียนนะคะ นักเรียนสามารถวาดให้สวยงามได้เลยนะคะ คุณครูอาจจะวาดไม่สวยเท่านักเรียนก็ได้นะคะ มองเป็นตัว P หรือยังเนี่ย เป็นตัว P แล้วใช่ไหมคะ อันนี้เป็นตัว P ทำไมมันดู P แปลกๆใช่ไหมคะ เดี๋ยวรอสักครู่ได้เป็นตัว P แล้วนะคะ เป็นตัว P แล้วเป็นอย่างนี้ละกันเฮ้ย ตัว P แล้วใช่ไหมคะ พอได้ตัว P ใช่ไหมคะ ครูชื่อพัดใช่ไหมคะ ก็ต้องมีตัว A ตัว A ทำยังไงอะทีเนี้ย ต่อกันตรงนี้เลยไหม เราจะไม่ต่อกันตรงนี้นะคะ เราจะขึ้นมาอีกอันหนึ่ง เราจะขึ้นมาอีกอันหนึ่ง ขึ้นมาอีกอันหนึ่งก็คือไปเอาตัว LED มาอีกหนึ่งอัน เอา LED มาอีกหนึ่งอันนะคะ ตอนนี้นะคะก็คือครูพัดได้เป็นตัว P แล้วนะคะ ต่อไปเป็นตัว A เดี๋ยวสักครู่นะคะ คุณครูขอ วาดตัว A แป๊บหนึ่งนะคะ ตัว A ของครูพัดจะเป็นยังไงนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ อันนี้ตัว A จริงหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ตัว A จริงหรือเปล่าเนี่ยเอ้ย โอเค ตัว A ประมาณนี้นะคะ เป็นตัว A นะคะ เป็นตัว A นะคะ เราได้ตัว A มาแล้วนะคะ ทีนี้ต่อไปตัวอะไรคะ ชื่อครูพัดเป็นตัว P ครูพัดก็ไปดึงมาอีก ไปดึงมาอีกตัว T ตัว T นะคะ ตัว T ก็จะวาดง่ายหน่อยใช่ไหมคะ ตัว T นะคะ จะวาดง่ายหน่อยนะคะ สักครู่นะคะ สักครู่ ครับ มาแล้ว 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 นักเรียนก็สามารถที่จะวาดตัวอักษรของตัวเองได้เลยนะคะ ตามตัวอักษรภาษาอังกฤษแน่เป็นไง ฝึกศิลปะไปในตัวใช่ไหมคะ ที่จะวาดตัวอักษรภาษาอังกฤษ ได้มาแล้วนะคะ อาจจะไม่สวยงามเท่าไหร่ครูพัดครับ แล้วเราจะดูบอร์ดยังไงครับ ครูพัดคะ แล้วเราจะดูผลที่แสดงออกยังไงคะ จำได้ไหมคะ ตอนที่คุณครูสอน ถ้าเป็นบอร์ดก็คือตัวสีม่วงๆนี้ใช่ไหมคะ นักเรียนลองกดดูนะคะ เมื่อครูได้มาหมดแล้ว ครูกดเลยค่ะ เมื่อเรากดมา ตรงนี้จะเป็นการจำลองบอร์ดเรา เห็นไหมคะ จำลองบอร์ดเรา ทำยังไงครูพัดครับ จะแสดงผลยังไงครับ นักเรียนกด play ตรงนี้เลยค่ะ นักเรียนกด play ตรงนี้นะคะ ปุ๊บ เฮ้ย ทำไมมันวิ่งอย่างนั้นน่ะ โอ้โห อ่านไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมคะ เกิดจากอะไรคะ ทำไมมันวิ่งต่อเนื่องกันแบบนั้นคะ เพราะอะไรคะ ทำยังไงให้มันช้าลง เราต้องใช้อะไรคะ เราต้องใช้การหน่วงเวลา เพราะฉะนั้นเราพอสไว้ก่อน แล้วตรงนี้นะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นไหมคะว่าคลิก to coding นะคะ คือเราจะกลับไปหน้า coding ให้นักเรียนมาคลิกตรงนี้นะคะ คลิกกลับไป เฮ้ย มันวิ่งต่อเนื่องกันเลย ปุ๊บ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  สิ่งที่เราจะต้องใช้นั่นเอง คืออะไรคะ หน่วงเวลาที่คุณครูสอนไปแล้ว ก็คือ delay ถูกต้องค่ะ delay คุณครูจะไม่แก้ไขใดๆ ทีนี้ ถ้านักเรียนขี้เกียจที่จะดึงมาแบบนี้ ให้นักเรียนคลิกขวาตรงตัว delay นะคะ มันจะมีคำว่าทำซ้ำหรือ duplicate นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือ duplicate นะคะ นี่เห็นไหมได้มาแล้ว แล้วเราก็มาวางต่อไปเลย นี่ แล้วก็วางหน่วงเวลาด้วยตรงตัว T นะคะ นี่ ปั๊บ ลองไปแสดงผลใหม่ ลองดูนะคะ กด play ได้เลยค่ะ เป็นไงคะ ดูดีไหมคะ อันนี้อ่านง่ายขึ้นไหมคะ อ่านง่ายขึ้นเลยใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูก็อยากให้นักเรียนนะคะ ได้ลองทำชื่อตัวเองในบอร์ดนะคะ ว่าทำได้กันหรือเปล่านะคะ ทำได้กันหรือเปล่านะคะ อย่าลืมนะคะ ฝึกฝนกันบ่อยๆนะคะ นักเรียนสามารถที่จะเรียนรู้ไปก่อนคุณครูได้เลยนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาดูนะคะว่าตัวเมนูอื่นๆสามารถใช้ทำอะไรได้บ้างนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การทำป้ายไฟวิ่งหรือป้ายไฟกระพริบไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงให้นักเรียนลองไปฝึกเล่นนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ทดลองใช้ในบอร์ดจริงนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย